วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้อมซ่าจะเอาเครื่องเอ่อ โรบอทที่เป็นเครื่องตัดหญ้าออกไปตัดหญ้านะคะ เพราะว่าเดือนนี้เดือนเมษาแล้วอากาศเริ่มร้อนเนาะ แล้วก็หญ้าก็เริ่มที่จะยาวขึ้นแล้ว ช่วงเดือน เอ่อช่วง winter เนาะเราจะต้องเอาเครื่องนี้เข้าเพราะว่าเขาทนทนหนาวไม่ได้ แล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือ summer จะเข้าฤดูร้อนเนาะเราก็เอาเครื่องนี้ออกมาแล้วก็เอาไปติดตั้งใหม่นี่อุปกรณ์ก็จะมี ตัวนี้นะคะ แล้วก็แท่นวางเครื่องตัดหญ้าอันนี้ แล้วก็เครื่องตัดหญ้า อันนี้ช่วง winter ป้อมซ่าก็เอาเข้ามาเก็บในบ้านเนาะไม่ให้เขาโดน ความหนาวจนมากจนเกินไป เดี๋ยวช่วง เนี่ยเดือนเมษาอากาศ มันแล้วแต่พื้นที่นะคะ บางบางพื้นที่อาจจะยังไม่เอาออก เพราะว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ มัน แล้วแล้วแต่เราว่าเราจะเอาออกช่วงไหนเราดูสภาพอากาศก่อน ดูสภาพว่าหญ้าเรามันมันเริ่มยาวหรือยัง ถ้าหญ้าเราเริ่มเริ่มยาวแล้วเราสามารถออกไปได้ อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นเป็น เป็นเทคนิคของป้อมซ่าเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเราดูว่าหญ้ายาวก็คืออากาศมันเริ่มร้อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือแท่นวางนะคะ แท่นวางเครื่อง มันเป็นตัวชาร์จอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวชาร์จ เอ่อแล้วเครื่องเขาจะเดินเข้ามาชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่เอง เดี๋ยวป้อมซ่าก็ต้องเอาอันนี้ออกไปแล้วก็ไปติดตั้งก่อน โอเค เราก็จะเอาไปติดตั้ง แล้วต้องดูว่าเขาชาร์จแบตเตอรี่โอเคหรือเปล่า
Mamma, dør står åpen.
เดี๋ยวจะโอเค โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นวางของเขาโดยปกติ เขาจะอยู่ตรงนี้ ป้อมซ่าก็จะวางแท่นวาง ลงไปแล้วก็ให้มันชิดกับ สายไฟเนาะ สายไฟมันจะมีอยู่สามสาย ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเขาจะมีน็อตมาให้เรา คือยึดติดกับดินไว้เนาะ ก็ นี่นะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวล็อกไว้กับดินเลย คือไม่ให้แท่นวางเขาเคลื่อน ประมาณนี้ เขาจะให้มาห้าตัวนะคะ ด้านหน้าสองหลังสอง เอ้ย หน้าสองหลังสาม บางคนอาจจะบางคนอาจจะไม่ต้องเอาเข้าก็ได้แต่เขาก็จะทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบ้านบ้านให้กับเครื่อง เครื่องตัดหญ้าของเรา ก็ไม่จำเป็นต้องยกเข้ายกออก แต่ถ้าเราไม่มีบ้านเราก็ กลัวเครื่องเราพังเราเสียหายก็ยกเข้าได้ ไม่มีปัญหา เครื่องตัดหญ้ามันก็สะดวกนิดนึงเวลาหญ้ามันยาวเราก็ไม่ต้องมา เกิดเรามีธุระอะไรเราก็ไม่ต้องมา เอ่อเครียดเรื่องว่าเราจะต้องตัดหญ้า เราตั้งโปรแกรมเดี๋ยวเขาก็ เอ่อเครื่องตัดหญ้าเขาก็วิ่งออกมาตัดของเขาเอง ตั้งโปรแกรมไว้ว่าเราจะให้เขาตัดช่วงไหนเนาะ ป้อมซ่าก็จะ ประกอบไว้แล้วก็ รอให้เขาชาร์จแบตแล้วก็เช็คอีกทีว่าเขาจะ ทำงานไหม บางคนเขาก็เอาเข้าศูนย์นะคะ หมายถึงว่า ช่วงเดือนช่วง winter เขาก็เอาเข้าศูนย์ ให้ศูนย์เขาเช็คใบมีดให้เช็คเรื่องของโปรแกรม พอช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็ไปรับออกมาเอาเครื่องออกมา โอเค ดูวิธีใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีเส้นอยู่สามเส้น เส้นตัวนี้ก็คือเอาสอดเข้า สอดเข้าตรงนี้เนาะ เข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มันจะมีตัวตัวล็อกตัวน้อยๆเนี่ยล็อกอยู่ ล็อกเอ่อสายไฟอยู่ นี่ จะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะคะให้เอาเข้าแล้วก็หนีบไว้ โอเค แล้วก็อีกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็ล็อกเหมือนกัน เข้าล็อกตัวนี้ อ่า อย่างนี้
Har du kjøpt en ny på den?
พอสะดุ้งไหม
Har du kjøpt en ny?
ไหนไหน Jag bara tar ut.
Hallo? Hallo?
Jag hon tar video nu.
Jeg spør Simba.
Mm.
Ødela farmor for videoen.
ฮะ
Ødela farmor videoen.
ไหน It's
Du kan edite.
โอเค อันนี้ก็คือเข้าทางฝั่งนี้นะคะ ก็คือให้ตัวลวดเนี่ยมันเข้าในช่องนี้พอดี อ๋อ เขาก็จะเสียบเข้าอย่างนี้พอดี ก็รู้ว่ามันเข้าไหม เลื่อนดิส อันนี้มันน่าจะได้แล้วแต่เดี๋ยวอันนี้ต้องต้อง ต้องตัดอันนี้ ตัดอันนี้ออกก่อน โอเคเราก็ได้สามสายแล้วนะคะว่ามันต้องมาดูว่าไฟเขาจะติดไหม ก็เอา เอาอันนี้ไปเสียบไฟก็ ต้องเอาสายไฟนี้ออกจากพื้นที่นะเพราะว่าถ้าไม่งั้นรถ รถตัดอันนี้ของเรา รถตัดหญ้าของเราเขาก็จะ ตัดสายไฟไปด้วย อย่างนี้เลย มาดูว่าไฟมันจะติดไหม ถ้าเกิดไม่ติดก็คือ เครื่องเขาจะไม่ร้อง โอเค เขาก็จะมีโปรแกรมให้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสลงไป
Jeg skal ikke vise kun.
เนี่ยโอเค เขาก็จะเขียนว่า เขาไม่ให้อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามทำความสะอาดเครื่องด้วยน้ำนะคะ ให้ใช้แค่แปรงแปรงปัดเฉยๆ แล้วก็กดโอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้ให้กดสตาร์ท ตรงนี้เลย When oppstart รอแป๊บหนึ่งเขาบอก โอเค นี่เขาก็จะมีโปรแกรมมาให้เนาะว่าเอออะไรไงแต่แต่ของเราอ่ะเราตั้งโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เราไม่ต้องไม่ตั้งใหม่เนาะก็แค่ปิดปิดตรงนี้ลงแล้วก็เขาก็จะเครื่องเขาจะสตาร์ทแล้วก็คอยดู ประมาณนี้ ต้องรอให้เขาสตาร์ทก่อนให้เต็มก่อนแล้วเขาก็จะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเขาก็จะเครื่องเขาก็จะเดินเนาะ โอเค โอเค วันนี้ก็คือได้เวลาของการเอาเครื่องออกมาตัดหญ้าเนาะหญ้าก็เริ่มจะยาวแล้ว แล้วก็ รอให้เขาชาร์จแบตเต็มแล้วเขาก็จะตัดเองของเขาโดยเราตั้งโปรแกรมมาเรียบร้อยเนาะนะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครมีเครื่องก็เนี่ยแหละดูแลเครื่องจริง ๆ แล้วเราต้องเอาเครื่องเนี่ยเข้าไปเช็คแล้วก็เพื่อซื้อใบมีดใหม่เนาะก็เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค